โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา จัดทำโดยโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม กิจกรรมที่หนึ่ง ไม่เห็น ไม่ได้ยิน นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายความสำคัญของตาและหูของการใช้ประสาทสัมผัสในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนสามารถออกแบบวิธีการสื่อสาร เมื่อตาและหูไม่สามารถทำงานได้ตามปกติได้ กิจกรรมที่สอง ลายนิ้วมือ นักเรียนสามารถสังเกตบอกลักษณะของลายนิ้วมือ และเปรียบเทียบลายนิ้วมือแต่ละนิ้วของตนเองได้ กิจกรรมที่สาม โครงกระดูก นักเรียนสามารถสังเกตวัดความยาวและบอกรูปร่างของกระดูกแขนและมือของมนุษย์ได้ สามารถสร้างแบบจำลองแขนและมือบอกความแตกต่างของกระดูกแขนและมือจริงกับแบบจำลองที่สร้างขึ้นได้ กิจกรรมที่สี่ การปรุงรส นักเรียนสามารถสังเกตทดลองและอธิบายวิธีการแก้รสชาติได้ กิจกรรมที่ห้า การทดสอบความรู้สึก นักเรียนสามารถสังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆได้ กิจกรรมที่หก ความสูงของฉัน นักเรียนสามารถวัดและเปรียบเทียบความยาวของเท้ากับความสูงของร่างกายตนเอง โดยใช้หน่วยวัดที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน และหน่วยวัดที่เป็นหน่วยมาตรฐานได้ กิจกรรมที่เจ็ด มือยาง นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายได้ว่ากระดูกมือจะช่วยให้หยิบจับและถือสิ่งของได้ สามารถสร้างแบบจำลองและอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือได้
อ่าอันนี้คือกิจกรรม
กิจกรรมที่แปด การได้รับกลิ่น นักเรียนสามารถสังเกต ทดลอง และอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นได้ และบอกแหล่งที่มาของกลิ่นได้